ความจากความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาในต่างประเทศมาดูความเคลื่อนไหววงการกีฬาในบ้านเรากันบ้างครับเมื่อวานนี้ก็มีการไว้อาลัยให้กับหนูแดงพิมโพอดีตนักวิ่ง สี่ร้อย เมตรของไทยครับซึ่งต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานกว่า สิบ ปี สุดท้ายแล้วนั้นก็สู้ไม่ไหวเสียชีวิตลงในที่สุดครับ
หลังจากการเสียชีวิตอย่างสงบของหนูแดงเจริญสุขหรือหนูแดงพิมโพอดีตราชินีวิ่ง สี่ร้อย เมตร เจ้าของเหรียญทองกีฬาซีเกม สี่ สมัยที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคืนวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดทางญาตินั้นได้นำศพไปตั้งสวดอภิธรรมที่ศาลาสามวัดแสนสุขย่านมีนบุรี ก่อนที่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการทำพิธีอาบน้ำศพ โดยมีครอบครัวญาติมิตรและบุคคลในวงการกีฬาเข้าร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
แล้วก็ประมาณถึงสี่ทุ่ม เขาก็จากไปครับโดยที่คือหลับแล้วไปเลย
ผม
ครับ
อ่าถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญ
ครับผม
ครอบครัวมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ถือว่าสำคัญครับ ว่าเราจะมีกันสี่คนอยู่แล้วครับ พอไปคนนึงเราก็จะเหลือแค่สาม ครับเหมือนกับเขาจะรู้ตัวเขาตลอดเวลา
ครับ
นะครับเมื่อเขาจะรู้ตัวคือเราก็จะคุยกันคือทุกเรื่องนี้ ถ้าเขาเป็นอะไรไปคือช่วยดูแลลูกอะไรให้ด้วย
อืม
เรื่องตรงนั้น ครับ
โอเคแล้วเกี่ยวกับอนาคตของลูกๆไหมว่าต่อไปนี้พี่ก็ต้องรับภาระ
ก็ ครับก็เราก็คือต้องส่งเขาต่อไปครับครับเลี้ยงกันด้วยครับเด็กเด็กดีที่สุดครับ
อืม
ก็เสียใจครับ เพราะแม่ก็เป็นผู้ให้กำเนิดเรามาตั้งแต่เด็ก ก็เสียใจ
อยากบอกอะไรกับแม่บ้างครับ คือแม่แม่ฝากสอนอะไรไว้ยังไงบ้างให้เป็นคนดีหรือว่า
ให้เป็นคนดีและ
อืม
ช่วยเหลือช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันนะครับแบบพวกเนี้ยครับ
อืม ตอนนี้แม่เขาไปสบายแล้วอยากบอกอะไรอยากพูดอะไรกับแม่เขาไหมครับแม่เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรา
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมอยู่ได้
อืม ตั้งใจเรียนดูแลน้องๆนะครับ
ผมจะตั้งใจเรียนครับ
อืม
และเป็นคนดีต่อสังคมครับ
ครับ
ขณะที่สมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยรวมถึงบรรดาเพื่อนร่วมทีมชาติต่างก็เสียใจและขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของยอดนักกีฬาไทยในครั้งนี้ด้วย
ก็ถือว่าเราได้เสียบุคลากร ผู้ซึ่งได้ทำชื่อเสียงประเทศชาติอย่างมากมาย นะ หลายครั้งติดต่อกันนะในกีฬาซีเกมก็ดีชิงแชมป์เอเชียก็ดีนะครับ ก็เป็นที่เสียใจของพวกเราครอบครัวกีฬานะครับ
ถ้าเยาวชน
คือหนูแดงเนี่ยนะครับเป็นแบบอย่างกับเยาวชนเป็นแบบอย่างกับทุกคนได้เลยเพราะหนูแดงเป็นนักกีฬาที่มีวินัยสูงมีความรับผิดชอบและมีความตั้งใจและเป็นคนที่ ไม่พูดไม่บ่นอะไรเลย
นะคะ ซ้อมด้วยกันเหนื่อยด้วยกันมาตลอดเลย เขาจะเป็นคนที่นิสัยดีนะคะหนูแดง จะมีระเบียบวินัยในการเล่นกีฬามากเลย เขาจะไม่ค่อยเกเรในการฝึกซ้อมแล้วก็มีความตั้งใจมาก ก็รู้สึกเสียใจที่เพื่อน ไปเร็วเกินไปเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเล่นด้วยกันมา
ตอนนี้นะวันนี้นะตอนนี้น้องเขาไปสบายแล้วนะน้องก็เป็นคนดีคงอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ ก็อยากบอกว่ารักหนูแดงมากๆทุกคนรักนะคะ รักตลอดนะคะ ก็ยังระลึกถึงหนูแดงตลอดเวลาค่ะ
อยู่ในใจพวกเราเสมอ
ค่ะ
สำหรับพิธีสวดอภิธรรมศพของหนูแดงเจริญสุขหรือว่าหนูแดงพิมพ์โพอดีตราชินีแห่งวงการกรีฑาไทยจะมีจนถึงวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม โดยจะเริ่มในเวลา สิบเก้า นาฬิกาก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
ครับยัง